สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูเป็นสุดหล่อของเรานะคะ สุดหล่อประจำร้านนะคะ คันนี้บอกเลยว่า ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ เป็นโตโยต้านะคะ ตัว Rocco นะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัว High นะคะ เป็น cab Rocco นะคะ คุณลูกค้า คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็น Rocco แท้นะคะ จากโรงงานนะคะ หน้านี้เลยนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ Senser รอบคันนะคะ คุณลูกค้าสีขาวเดิมๆจากโรงงานเลย เดี๋ยวเราพาลูกค้าไปดูภายในรถกันนะโหชุดแต่งนะคะ ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ยางเป็นยาง all terrain นะคะ ออฟโรดได้ on road ได้นะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ นี่ คันนี้นะคะก็จะเป็น auto four ด้วยนะคะ เป็น Rocco ออโต้นะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะคุณลูกค้า แอร์ออโต้นะคะ จอ DVD นะคะ อันนี้เลขไมล์นะคะ หนึ่งหมื่นแปดร้อยกว่าโลนะคะคุณลูกค้า ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คนซื้อเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์เลย ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีภาษีพรบด้วยนะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์ให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ ร้านอยู่ที่กรุงเทพ มีนบุรีเขตหนองจอก คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรใต้ล่างคลิปนี้สำหรับวันนี้จันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ